สวัสดีค่ะ บริษัท PTS Tool ประเทศไทยจำกัด เป็นผู้ผลิตและรับคม Cutting Tool ก่อนส่งมอบ Cutting Tool ให้ลูกค้า ทางฝ่ายตรวจสอบคุณภาพ ได้ทำการตรวจสอบ Cutting Tool ทุกชิ้น ด้วยเครื่องมือวัดที่หลากหลายและทันสมัยดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับเครื่องแรกคือ Nano ไนน์ มีไว้สำหรับวัด diameter ความแม่นยำสูง และใช้งานง่าย Helix Check Pro สามารถตรวจสอบพารามิเตอร์ได้หลากหลาย เช่น Diameter Run Out Back Taper มุมหลบของคมตัด การแบ่งของฟันเป็นต้น Solar จะคล้ายกับเครื่อง Helix Check Pro แต่สามารถวัดงานได้เร็วกว่า และเซตโปรแกรมง่ายกว่า Profile Projector มีไว้สำหรับวัดสเปคต่างๆ เช่น มุม ระยะ และตรวจสอบหลบด้านหลังของคมตัด ซึ่งใช้งานง่าย สะดวก และรวดเร็ว Keyence มีไว้สำหรับตรวจสอบค่า Thinning ต่างๆ และสามารถบันทึกรูปเก็บไว้ได้ หลังจากที่เราวัดชิ้นงานเสร็จ ก็จะมีการจัดทำ Inspection Report เพื่อส่งลูกค้า เครื่องมือวัดทุกชิ้นได้มีการส่งสอบเทียบความถูกต้อง ความแม่นยำ เพื่อควบคุมการผลิตให้มีประสิทธิภาพ และสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า